ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวศศิธรโยธาแสน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์
กระผม นายธนบัตรลำมนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ Mister President, distinguished guests, ladies and gentlemen, my name is Mister Thanabat Lamana. I'm student in มัธยมศึกษา five slash one at นิยมศิลป์อนุสรณ์ School.
ดิฉัน นางสาวสุภารัตน์ปานเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ 尊敬的主席、各位嘉宾、女力女士们、先生们，大家好，我叫สุภารัตน์，是นิยมศิลป์อนุสรณ์学校的学生。
ณ เวลาต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ การแสดงแสงสีเสียง ย้อนรอยประวัติศาสตร์ เพื่อเทิดพระบารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์ผู้กล้าที่ทรงเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยทรงทำยุทธหัตถี มีชัยเหนือศัตรู นำเอกราชและอธิปไตยกลับคืนสู่ประเทศไทย ดังชื่อประเทศแห่งความเป็นไทย โดยเรื่องราวทั้งหมดในการแสดงนี้ อ้างอิงจากพงศาวดารฉบับกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และในวโรกาสพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน ขอเชิญท่านพบกับการแสดงเทิดพระเกียรติในชุด สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหิทธานุภาพเกริกไกร
We welcome you to a memorable historical performance to honor King Naresuan the Great, the brave king who dared to change the destinies of our Thai nation. He defeated his enemy by fighting from the backs of elephants and helped Thailand emerge from its darkest period to be free and proud. As we know, the name of Thailand means the land of freedom. The Thai story by กรมพระยาดำรงราชานุภาพ It is our honor to express our gratitude to King Naresuan the Great in the annual tradition of respecting. We are proud to present a historical performance สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหิทธานุภาพเกริกไกร The powerful military leader, King Naresuan the Great.
我们欢迎你参观这位นเรศวร国王举行的历史演出。นเรศวร国王这位伟大的、勇敢的国王，他勇于改变泰民族的命运。他在大象背上击败了敌人，并且帮助泰国人民从黑暗走向美洲。正如我们所知，泰国的意思是自由的国土。这个故事以กรมพระยาดำรงราชานุภาพเฉีย的泰国编年史为基础，我们诚挚的表达对伟大国王นเรศวร的感激。至于伟大国王นเรศวร的精神，在每年的传统中，我们都自豪地展现一个历史演出。สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหิทรานุภาพเกริกไกร